สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกๆ ท่านนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะเสบียงน้องๆของเรานะคะ เยอะแยะเลยกล้วยนะคะ สุกงอมมากนะคะ ตอนนี้ วันนี้โรงเรียนเปิดนะคะ เปิดเรียนพิเศษนะคะ วันพฤหัสนะคะ เปิดเรียนพิเศษ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ เฮ้อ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 สวัสดีค่ะพี่แอน สวัสดีค่ะคุณป้า ต้อย ดูน้องดาวนะคะ ได้นอนบนกองทรายนะคะ มีความสุขนะคะสงสัยจะหลับจริงมั้งน่ะ วันนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณหนูปาเปิดเรียนพิเศษนะคะ วันนี้นะคะ แต่ว่าพ่อแม่แม่ควานนะคะ ยังล้างผลไม้นะคะ ยังไม่เสร็จเลย สวัสดีค่ะพี่ปู้ ยังล้างผลไม้ไม่เสร็จเลยนะคะ โอ้ยแม่ไพ่ข่อยหันไปเบิ้งอะไรเบิ้งเจ้าซ่อนสิน <laughs> เอากับเจ้าสิล้างผลไม้เนาะข่อยก็ไม่เบิ้งเนาะข่อยบอกว่าแม่ควานบ่ท่านได้ไปอาบน้ำบ่ท่านเอาน้องสร้างมาดอกกำลังล้างผลไม้อยู่ข่อยว่ากับสภาพจังซี่แหละสภาพล้างผลไม้เนาะเสียหมากกะแลงเนาะคนงามใส่เสียหมากกะแลงก็งามคือเก่าหั่นล่ะเนาะดาวเนาะสวัสดีค่ะพี่โอนโอ้ FC เพิ่นว่าชุดแม่ไพจับเพิ่นนะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณปอ สวัสดีแม่แม่ FC ทั้ง 80 ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เด็กๆของเราด้วยนะคะ วันนี้ โรงเรียนเปิดเรียนพิเศษนะคะ ดูนะคะ กล้วย กล้วยของเราเยอะมาก ดูค่ะ กล้วยของเรามีเยอะนะคะ วันนี้ แม่แม่ FC ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนผลไม้รวมของเราก็มีนะคะล้างเก็บเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พาแม่แม่ FC ไปดูผลไม้นะคะ ที่เราล้างจะเตรียมไว้เดี๋ยวเด้อพี่รุ่นแป๊บนึง นี่ค่ะ เป็นผลไม้รวมนะคะ ที่เราล้างเก็บไว้นะคะ เพื่อจะมาให้น้องๆได้กินกันเนาะ เป็นแตงกวาและก็มันแก้วนะคะ ล้าง มันแก้วขาวจูนพูนเลย สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก ผลไม้เต็มบ้านเลยค่ะเฉพาะน้องดาวอ้วนดอกมีแต่ผลไม้ อิหยังล่ะ นี่ค่ะ กล้วยนะคะ กล้วยสวยๆ แตงอย่างสวยเพิ่นนะวะ ผลไม้เต็มบ้านเพิ่นว่าเฉพาะน้องดาวอ้วน แบ่งสิแบ่งให้ลุงอยู่ สิแบ่งให้ลุงไปให้พ่อดอยอยู่ แม่แม่มาช่วยกันล้างใช่ค่ะ มาช่วยกันล้างข่อยสิได้ให้ลูกข่อยเฮ็ดตัวหนังสือใหญ่ๆอยู่นี่ไอ้นี่ โทรศัพท์เครื่องนี่น้อยโพด สั่งได้ยังคะ สั่งได้แล้วค่ะ
สั่งจองค่ะ
สั่งจองไว้ก่อน เดี๋ยวน้องๆมาเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ สั่งจองได้เลยค่ะ คุณหนูปา รับเป็นอะไรดีคะ ผลไม้รวม ยายสมปากแดงไม่มาเหรอ ยายสมปากแดงรายงานตัวหน่อย พูนค่ะอยู่ใต้ผุนอยู่หมองน้องเฟิร์นเรียนอันออนไลน์ผุนค่ะ ไปเรียนออนไลน์ในน้องเฟิร์น <laughs> เพิ่นอยากเป็นสาวสำหน่อยไปเรียนออนไลน์
อยากเรียนนะเขา ไม่เขตแล้วค่ะ
นี่นะคะออเดอร์ที่เมื่อวานค้างไว้นะคะ ของคุณอันนะคะ6หวี ดาว2แม่แป้ง2พี่เดือน2นะคะของคุณพี่นิสารัตน์30หวีนะคะ พร้อมด้วยของคุณพี่นพดลนะคะ10ตะกร้าอ้าวมาแล้วออเดอร์แม่ไพ่จด คุณหนูปลา8หวี คุณม็อกม็อก4หวี บอกพ่อเจกเอาสั่งมาเลยเด้อพ่อเจกกินข้าวยัง
หนูปลา
ค่ะ หนูปลา8คุณม็อกม็อก4สวัสดีค่ะ คุณป้าอู สวัสดีน้องดาวและเดอะแก๊งที่น่ารักเพิ่นว่าป้าอูว่า
มาพ่ออาบน้ำอาบน้ำเสร็จมาก่อนลูก
มากินข้าวอยู่พี่ก็ได้ ป้าอ้วนผลไม้4ตะกร้า วันนี้นะคะ เราได้นะคะ เดี๋ยวไปหันไปพี่กันเด้อป้าอ้วน4ตะกร้า แม่วอนเคยเห็นแม่พี่ฟุกไหมคะ ไม่เคยเห็นค่ะป้าต้อย ไม่เคยเห็นค่ะ แม่เลิฟแต่งตัวอะไรมาเพิ่นวะ พี่นวล <laughs> บ่ทันได้พร้อมค่ะ พี่นวลบ่ทันได้พร้อม เออ เอาลงแน่ อุ้ย อุ้ย <laughs> กุลสตรีแน่จักหน่อย <laughs> ล้างผลไม้ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ก็เลยใส่ชุดมาล้างผลไม้นะคะ พี่อ้วนคะ ถ้าพี่อ้วนได้ดูคลิปนี้อยู่นะ หนูขออนุญาตแบ่งแคนตาลูปที่พี่อ้วนจัดมาให้แม่แป้งนะคะ ทั้งหมด 30 ลูกนะคะ ขอแบ่งไปให้พ่อดอยด้วยเด้อ เพราะว่าที่นี่แม่แป้งก็กินคนเดียวนะคะ ขอแบ่งไปให้พ่อดอยด้วยนะคะ พี่อ้วนไปไหนเนาะ รายงานตัวด่วน ขอแบ่งไปให้พ่อดอยด้วยนะคะ ผู้บ่าวแม่แป้งตกมันนะคะ ตอนนี้ตกมันอย่างหนักเลย กินหญ้ากินอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากของหวานนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งไปให้พ่อดอยนะคะ พี่อ้วน เอาพ่อเลิ่นแล้วไป เอาไปโลดพี่รุ่นบอกเพิ่นแล้วละ เอาพ่อสิแบ่งให้ มันมี 30 ลูก คนละ 15 ลูก
คนเขียนน่ะนะ คือคนคู่
ขอแบ่งไปให้พ่อดอยนะคะ เพราะว่าพ่อดอยตอนนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาตกมันอย่างหนักนะคะ แล้วก็ปวดในร่างกายของเขา และเขาไม่กินหญ้าไม่อะไรนะคะ นอกจากของหวานนะคะ เดี๋ยวหนูขอแบ่งไปให้พ่อดอยเด้อ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีอีกรอบ แบ่งไปเลยค่ะ 15 ลูก
ว้าย มาแล้ว ข่อยว่าสิโทรไปบอกอยู่ว่าให้มา มาก่อนเลย
เคยได้กิน เคยได้กิน
ตำพ่อดาวคนข้าง ลบทางนางเอกข่อยแน่ นางเอกข่อยมา
เอาหยัง
ลบทางนางเอกข่อยแน่ยังวะ นางเอกข่อยมาแต่เช้าเลย
เอาแคนตาลูปไปให้แม่แป้งหน่อย ที่เราล้างไว้เนี่ย แล้วก็จะแบ่งให้พ่อดอยด้วย เสียงแม่สมมาก่อนเลยพะนะ
คุณแล้วไปหาน้อง
โอ้ พี่ปีใหม่มาแล้วนะคะ พี่ปีใหม่มาหาน้องดาวแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพี่มุกกี้
กล้วย
คือบอกเอาไป 15 ลูกเลย คนละ 15 ลูกแบ่งครึ่งกัน
กำลังคำพอดีเลยเกี่ยวมับมับเลยเนี่ย
นี่ของแม่แป้งเราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเอาไว้ให้กินวันหลังอีก วันนี้กินแค่นี้ก่อน เพราะว่าวันนี้จะได้กินนะคะ วันนี้กล้องชัก
ขอบคุณครับพ่อแหละ
ค่ะ ขอบคุณพี่อ้วนนะคะสำหรับอาหารหวานๆให้
เขาอยากสั่งไปให้พ่อดอย
รับได้ครับรับ
อ๋อเดี๋ยวเอากล้วยไปให้พ่อดอยด้วยหกหวีจากพี่ม็อกม็อกเขียนแน่บวกอีกหกหวี
มันบ่แม่น
นับแน่แม่สมนับให้พ่อดอยหกหวี
มันบ่แม่นดอกซ้ำนี่เนี่ยเอาเข่งมาเลย
เป็น 10หวีแล้วเนาะเป็น10หวีให้พ่อดอยสี่
เดี๋ยวจะกลับ
เป็น10
ไม่ใช่ค่ะ ให้พ่อดอยหกเลย
นั่นแหละเป็นหวีให้พ่อดอยหก
เฮ้ยมันคือขืนยังซี่น้องเฟิร์นเบิ้งให้แม่แน่พอเลินมาเบิ้งกล้องให้ก่อนเฟิร์นมาเบิ้งกล้องให้แม่ก่อนเดี๋ยวกล้วยอย่าฟ้าวกล้วยหกหวีน้ำแม่แก๊สใส่ถุงให้แน่ไม่หกหวีค่ะหกหวี
อายุกับกำลังอยากได้เนาะ
ฮะ
กำลังอยากได้
กำลังอยากได้
โอ้โหล่ะ เอาไปยากปันใดก็ต้องการเอาไปค่ะเบิ้ง
ขอบคุณครับ
ฝ้าวแห้งฝ้าวแห้ง
ขอบคุณแล้วขอบครับ
สั่งกล้วยให้ช้างได้นะคะ มาจ้าแม่นค่ะพี่นวลผลไม้กับมีเด้อค่ะ
บางนั้นเอาให้หมอกินหมอกินโยนมาให้เจ้าของคืนเนาะสักเกือบถึงหัวเจ้าของนั่น
สุดยอดสุดยอด
แม่แป้งได้กินนะครับพี่อ้วนนะครับ
มาเริ่มแนม
อะไรแม่พูดอะไรนะอะไรทำไมเป็นแบบนี้
ไม่รู้เป็นเอง เป็นสองฝั่งเลยนี่ฝั่งนี้
ไหน
แล้วก็ฝั่งนี้อ่ะนี่เลข8นี่เลข0เบ้ย
พูดไปทั่วแม่ไพ่เอาแม่ไพ่ถือโทรศัพท์ไล่ฐานเนี่ยก่อนจะไปเอาพี่เดือนออกเพราะว่ามิ่งมาแต่โซ่
มาเดี๋ยวถือให้สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบครูเจี๊ยบ เบิงใหม่กันนะเพิ่นมาพี่แหม่มบอกเอามาเบิงใหม่เบิงลูกแคนตาลูปบังหันน่ะแม่ไพ่ แงกติล่ะ
มันเป็นหกเป็นเก้าได้ มันเป็นศูนย์มันเป็นหกมันเป็นเก้าได้
อืม
เออ
เอา เป็น
ไป
ไปก็บ่เป็นหยังดอก พี่เดือนหมู่เฮ็ดหยังดอก
ไปติดผู้เบา
ติดผู้บ่าวเดือนเลยเนาะ โอ้ขามรุ่นแล้วสิบ่สนใจน้องเขาได้บัดนี้สิไปหาพี่เขาได้บัดนี้
กองใต้เด้พี่เดือนมีกองใต้ติดใจกัน
มาค่ะ มีใครจะสั่งจองออเดอร์ไว้ให้น้องๆอีกไหมคะ
ป้าป้าเพื่อเราไปอาบน้ำแล้วลูก
ดากพี่เดือนคือใหญ่แท้เพิ่นว่าจากเบิ่งขาหลังเด้อเป็นลันเป็นลันอยู่
เดี๋ยวเป็นหยัง
เบิ่งขาหลังเป็นลันเป็นลันอยู่ค่ะ
ไป มาเร็วไปอาบน้ำไปอาบน้ำเร็ว เร็ว
มาพี่ปีมามาพ่อสิเอาน้องดาวเข้าห่มแล้วแดดฮ้อนมาลูกมา
มาเดี๋ยวดาวมาก็มาเองดอกน่ะ
เปิดตลาดแล้วจ้า ใช่ค่ะ เปิดตลาดแล้วนะคะ โอ้ยอย่าไปส้นพี่เขาก็พาย โอ้ พี่ปีมีอันมีให้เลือกสองทางเด้อมื้อนี้เด้อ
เดือน
ปินทำแบบนี้ปินยกมือข้างที่ปิน
พี่ปีจะไปไหนโอ้ไปแอบขโมยหญ้าแม่แล้ว พี่หนิงสองหวีเอาพ่อเลินมาถือไลฟ์ว่ะ
ไปก่อสร้าง
เหรอ
เดี๋ยวจะสม
พี่หนิงสองหวีเขียนให้หน่อยพี่นวลสองหวี
นั่นพี่ปี ยังว่าให้พวกหลังเลย
ต่อไปจ้ามาค่ะมารัวๆเลยเดี๋ยวหนูจะจดออเดอร์ไว้นะคะเดี๋ยวน้องๆมาพร้อมเพรียงกันแล้วหนูก็จะจัด ให้นะคะพี่เดือนแม่ดักพี่เดือนแม่เอ็ดเป็ดอยู่
สมุดอยู่ไสนี่ ฮะ
หืม
สมุด
เด้ รักพี่เสียดายน้อง
อันนี้บ่ทันได้จดไว้บ่นี่มาใหม่
ยังค่ะยังไม่จดสักอัน
เอาบ่ที่ว่ามื้อคืนมื้อใดที่ว่ามีออเดอร์ไว้
ก็นั่นแหละก็ยังไม่จดสักอัน
เอาเหรอ อันนี้ของมื้อใด
ของพี่ตุ๊กสองตะกร้า พี่ตุ๊กสองตะกร้าจดยัง เบางพี่เดือนเล่นไม่มีความสุขหลาย พี่เดือนจะโค้มน้องด้วยลูกจะของใหญ่กว่าน้องได ให้ทำไม่ทำนะคะแต่ว่าจะ เหมือนช้างตัวผู้กับช้างตัวเมียนะคะเหมือนเขาจะ เล่นนะคะฝึกโอ้เบิงเบิงพี่เดือนเฮ็ดกายกรรมเบิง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  พี่เดือนทำอะไรครับเอ้ยรัดน้องไว้เอ้ยรัดน้องไว้เอ้ยเอ้ย พี่เดือนมีความสุขค่ะวันนี้ คุณพี่พิสมัยกล้วยสี่หวีค่ะแม่สม ดูพี่เดือนนะคะมีความสุขมากเลยค่ะวันนี้ ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ โอ้โหโอ้โหเอ้ย ดูพี่ลักกี้มีความสุขบรรยากาศเย็นช่วงยามเช้า โอ้ พี่เดือนมีความสุขมากเลยค่ะวันนี้ ทรายกองเบ้อเร่อหายไปในพริบตานะคะ 500 คะแนนได้ 10 หวีค่ะ น้องๆ ช้างวันนี้ก็จะมาประมาณ 10 เชือกเหมือนเดิมค่ะ 10 เชือกค่ะ พี่ตุ๊กตาจะได้ 500 คะแนนจะได้กล้วย 10 หวีนะคะ
เดี๋ยวดีว่ะ <laughs> มันส่งมางานเขาเลย
บ่ เขาอยู่นั่นตัว
เจ้าของนะ
อันนี้เขาเริ่มอยู่นี่
โอ้ย บ้านตาเนี่ย
มันเป็นจังได๋
มันตัวต่างกันตัวก็จะมาสมอีก
อ๋อ เป็นเรื่องของ
เออ ตัวอย่างมันหลุดโซ่มา มันดังหลุดโซ่มางานเขาเลยก็ที่ฝามา
มีความสุขกันใหญ่เลยเด็กๆ โอ้โห โอ้โห พี่ปีก็มีความสุข พี่เดือนก็มีความสุขฮะ น้องดาวก็มีเพื่อน น้องดาวก็มีความสุข แม่ดาวอ่านไลน์ด้วย พอเลิน อ่านไลน์ข่อยแหน่ พอเลิน เพิ่นให้อ่านไลน์แหม พี่ตุ๊กตา 10 หวี ขอบพระคุณมากๆ นะคะ คุณพี่ตุ๊กตา คุณหนิงที่ตา 4 หวี แม่สม กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ สวัสดีจ้า คุณสุจิตา
เดิน เดิน
อย่าไปโคมน้องเด้อลูก เจ้าของใหญ่กว่าน้องเด้นั่น จากคุณพี่ละเมียดแม่สมกล้วย10 หวี มาค่ะ มีใครจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ สั่งจองออเดอร์ไว้ให้น้องๆได้นะคะ อย่านะ อย่านะ หนูจะมาที่เดิมที่หนูเคยมาใช่ไหม กล้วยใช่ไหมลูก เดี๋ยวรอกินพร้อมกันนะจ๊ะ ป้าจะรวยพร5 หวีค่ะ กราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ
เจ้าหวีกล่อง
5 หวีค่ะ
หาเจ้าคือดังเถอะ ถอยถอย บ่มีบ่มีบ่มี เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้พี่เดือนยางรัดเลยคุณ
มาเอาน้องดาวมาเข้าโฮมเดี๋ยวพี่ปีกับมาดอก แดดมันฮ้อน พี่เดือนก็อยากเล่นน้ำน้อง มันเล่นบ่ได้ตีพี่เดือนใหญ่แล้วพี่เดือนก็มีแต่สิโคมน้องอย่างเดียวเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณพี่พิสมัย
ปีปีปี
โอ้ฮอดไม่กวดฮอดไม่กวดนั่น ไปแล้วแจนแหลนแจนแจนแหลนแจนแจนแหลนแจนแหลนแจนแหลนแจน
เห็นพอเลิ่นเอาอ้อยมาซะแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออไปกินอ้อยน้ำผู้บ่าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเข้าบ้านมามามา
ค่ะเดี๋ยวพ่อเลินเอาเข้าค่ะเดี๋ยวพ่อเลินเอาอ้อยให้พี่เดือนอยู่ เดี๋ยวพ่อเลินเอาน้องดาวเข้านะคะ
มาลูกมามาเข้าคอกมา ข้างใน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 เลยลูกข้างใน ชิดในเลยพี่ชิดใน
ขอบพระคุณค่ะคุณป้าจะรวยพรขอบพระคุณมากๆนะคะ
บอกมาไปอีกแล้ว ไปหาพี่เดือนอีกแล้วพ่อนุ่น
จากป้าเก๋กล้วย10 หวี ให้ช้างชลา3จากป้าเก๋นะคะเดี๋ยวหนูจดก่อนแป๊บหนึ่งขออนุญาตนะคะ ป้าเก๋นะคะ กล้วย10 หวี ให้ช้าง ชลา3 หวี โอเค
เพราะว่าหลานเดียวว่าจะโทรไปบอกให้เอามาโอ้หนาเลย นึกตัวไปหาหน่อไม้ หนาไล่ทำพายเลย
ประตูไว้ละเดี๋ยวสูน้อง
ไปน้องมาเร็ว
ถอยถอย
ถอยถอย
เดี๋ยวน้องอาบน้ำก่อน
ถอยเข้าไป
น้องประท่านได้อาบน้ำครับ ให้น้องดาวอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ช่องปีใหม่ Channel เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ถอยถอย
1 ไลค์1แชร์ คือ1 กำลังใจของพวกเรานะคะ
ดันไปอยู่เลยนะ ดันไปอยู่ดันไปอยู่ บอกว่าให้มาหาน้องแม่ไปอีกแล้วเด้อ
ขอบพระคุณค่ะเจอกันที่ช่อง
ดันไปอยู่ดันไปอยู่
พังปีใหม่ Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณค่ะ
ไปหาน้องแล้วแจนแลนเจนอุ้ยห่างกันกับ